โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทย ศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับสนามแรก ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม สาม รวมกับโปแลนด์ เบลเยียม ตุรกีและฝรั่งเศส ซึ่งถือเป็น สี่ ทีมแกร่งจากทวีปยุโรปทั้งหมดซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ไอวี จะมีการเพิ่มทีมจากเดิม สิบหก ชาติ ขยับไปเป็น สิบแปด ทีมลงแข่งขันกันทั้งหมด สาม สัปดาห์เหมือนเดิม รูปแบบการแข่งขันจะแข่งกันทั้งหมด สาม สัปดาห์ เพื่อหา แปด ทีมที่อันดับดีที่สุดเข้ารอบไฟนอลเหมือนเดิมประกอบด้วย เจ็ด ทีมที่ทำผลงานดีที่สุดในรอบแรกและประเทศเจ้าภาพ โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกาไทยพบ โปแลนด์ ถ่ายทอดสด VBTV วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกาไทยพบ เบลเยียม ถ่ายทอดสด VBTV วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาสามสิบ นาทีไทยพบ ตุรกี ถ่ายทอดสด VBTV วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกาไทยพบ ฝรั่งเศส ถ่ายทอดสด VBTV สำหรับการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้ ไม่มีช่องฟรีทีวีในไทยซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดทำให้แฟนๆ จะต้องรับชมผ่านทาง VBTV ในรูปแบบของการจ่ายเงินเพื่อรับชมแบบรายเดือน